น้องนี่นะคะ วิธีการเปิดนะคะก็จะเป็นมันจะได้ให้ความชุ่มชื้นหนึ่งซึ่งดีค่ะโบชอบ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับโบ Beauty and Journey นะคะ วันนี้นะคะจะอยู่ในหมวดหมู่ของ Beauty ค่ะ สืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะคะที่โบมีรีวิวนะคะ History of Whoo ใน Line b s h o p นะคะ มีการแกะกล่องด้วยว่าโบเพิ่งไปซื้อมาใหม่นะคะ เพื่อนคนไหนได้ดูแล้วนะคะ โบมีซื้อ หนึ่ง ตัวเพิ่มเข้ามาในกลุ่มของโบนะคะ โบใช้มาประมาณเกือบ สาม เดือนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ได้โอกาสดีค่ะ โบจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่โบพูดถึงนะคะ นั้นก็คือตัวนี้ค่ะ นี่ ตัว Essence นะคะ ตัวนี้เป็น Essence นะคะในอยู่ในลาย Chongidan นะคะ เขาจะชื่อว่า illuminating refining essence นะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยนะคะโบได้มาเพราะว่า บี เอ นะคะเขาแนะนำตัวนี้กับโบนะเขาบอกว่านี่นะคะมีตัวใหม่เข้ามาตัวหนึ่งนะคะ เป็น Essence ที่ช่วยในเรื่องของความผิวกระจ่างใสมีออร่า มีความ illuminating ใดๆนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็โชว์ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ มาในกล่องแบบนั่งเสลี่ยงมาเลยนะคะ เปิดให้โบโบก็เลยรู้สึกว่า อุ๊ย โดนตกซะแล้ว ต้องตำซะแล้วก็เลยจัดมาค่ะปัดน้องเขาก็คือช่วยให้ผิวเปล่งประกายนะคะ อ่อนนุ่มนะคะ นวลเนียนนะคะ แล้วก็อ่อนเยาว์ด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของส่วนประกอบค่ะ ในเรื่องของเปล่งประกายนะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีเป็นตัวผลไม้สีแดง สี่ ชนิดนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยพุทราจีนนะคะ ทับทิม เนื้อลำไย โอมิจาเบอรี่นะคะ สี่ ตัวนี้เนี่ยนะคะ จะมาช่วยนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยนะคะ มีความเปล่งประกายมากขึ้นค่ะ ส่วนในส่วนของความอ่อนนุ่มนะคะ นวลเนียนนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะมีตัว พี เอช เอ นะคะ เป็นตัวช่วยในการผลัดเซลล์ผิวให้อย่างอ่อนโยนนะคะ เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินนะคะ เวลาเราพูดถึงส่วนประกอบนะส่วนผสมที่ในช่วยในการผลัดเซลล์ผิวนะคะ เราก็จะนึกถึงพวก เอ เอช เอ นะคะ พวกนั้นนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะเขาใช้ตัว พี เอช เอ นะคะ เนื่องจากตัว พี เอช เอ เนี่ยนะคะ จะมีความอ่อนโยนกว่า จะได้ไปช่วยนะคะ ปรับนะคะผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพอย่างอ่อนโยนนะคะ แล้วก็จะทำให้เรานะคะ ผิวของเราเนี่ยนะคะไม่ระคายเคืองนะคะแล้วผิวนะคะไม่แห้งนะคะ แล้วก็ค่อยๆมอบความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ ผิวเราก็จะมีความอ่อนโยนขึ้นนะคะ แล้วก็ให้ความนวลเนียนด้วยค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ คุณสมบัติอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของความอ่อนเยาว์นะคะ เจ้าน้องตัวนี้เนี่ยนะคะเขาก็จะมีรากโสมป่าไข่มุกค่ะใส่ลงไปด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวเขากวางอ่อนด้วยนะคะ เป็นส่วนผสมอยู่ในขวดนี้ค่ะ เพื่อที่จะให้ผิวเราเนี่ยนะคะ ดูอ่อนเยาว์อ่อนกว่าวัยขึ้นค่ะ อย่างที่เพื่อนๆรู้อยู่แล้วนะคะ ถ้าพูดถึงโสมอะไรพวกนี้เนี่ยเขาจะเก่งในเรื่องของความชะลอวัยเพื่อให้ผิวอ่อนเยาว์อ่อนโยนขึ้นนะคะ เรามาเริ่มกันที่ packaging ค่ะ เรามาดู packaging กันพร้อมๆกันนะคะ นี่ค่ะ น้องนี่นะคะเขาก็จะมาในขวดนะคะ เป็นขวดแก้ว แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็นี่ขวดเขานะคะก็จะเป็นสะท้อนแสงแบบสีรุ้งนะคะ ซึ่งตามชื่อเขาเลยนะคะ ก็คือแบบเป็น illuminating นะคะเนาะความแบบแวววาว ความยังไง illuminating ความเรืองรองนะคะ ภาษาไทยที่แบบดูหรูหราหมาเห่านะคะ ดูความเรืองรองของน้องเขานะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะนี่ packaging ค่ะ ดูตรงส่วนหัวเขานะคะ นี่เป็นความแบบจุกแบบนี้นะคะ ดูเป็นราชนิกูลหรือว่าเป็นแบบเฮ้ยน้องแบบมาจากราชวงศ์เลยนะคะ ตรงตามคอนเซปต์ของยี่ห้อเขาเลยนะคะเนาะความงามแห่งจักรพรรดินีนะคะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ วิธีการเปิดนะคะ ก็จะเป็นเปิดแบบนี้ หัวน้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ drop หยดเอาแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตัวของโบนะคะ การที่น้องเข้ามากับขวดแก้วแบบนี้นะ มันมีความหรูหรานะคะ มันมีความแบบโอ้โห รู้สึกว่าฉันเป็น someone นะคะ ที่แบบกำลังถูกปรนเปรอบริบัติผิวด้วยผลิตภัณฑ์ดีๆ แบบนี้นะคะ หรูหราหมาเห่ามากๆนะคะ ในอีกมุมหนึ่งนะคะ ซึ่งเกิดจากประสบการณ์ส่วนตัวของโบนั่นก็คือการที่มันเสี่ยงต่อการตกนะคะ เวลาเราจะมีโต๊ะเครื่องสำอางหรือโต๊ะเครื่องแป้งใดๆ แล้วก็หน้ากระจกในห้องน้ำใดๆทั้งหลายนะคะ โบวางเขาไว้นะคะ แล้วก็ทุกๆ ครั้งนะคะ ที่โบจะใช้น้องเขานะคะ โบจะมีความรู้สึกว่าฉันต้องจับน้องเขาให้มั่น ด้วยน้ำหนักเอยด้วยอะไรเอยนะคะ ขวดนี้เนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ก็จะมีน้ำหนักอยู่พอประมาณนะคะ แล้วก็เขาเป็นแบบขวดแก้วแบบหนาๆนี้ด้วยนะคะ ก็เลยเวลาฉันจะใช้น้องเขา ฉันจะต้องจับเขาน้องเขาดีๆ ไม่แบบว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรแบบเนี้ย ซึ่งเคยเกิดเหตุการณ์แต่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะคะ เป็นอีกยี่ห้อหนึ่ง ซึ่งเขาก็มาในแพคเกจจิ้งแบบเป็นแก้วแบบเนี้ย แล้วเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะคะ โบหยิบตัวอื่น แล้วก็ตัวอื่นน่ะมันดันไปปัดน้องเขาล้มลงมาแตกบนพื้นห้องน้ำนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยโบใช้ผลิตภัณฑ์น้องเขาไปแค่แบบไม่ถึงครึ่งเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นอ่ะเลยรู้สึกว่าเฮ้ยพอมันแตกแล้วแบบใจเราหายแวบ แล้วแบบหนึ่งเงินที่เราสูญเสียไป เพราะผลิตภัณฑ์พวกนี้นะคะนะคะ มันก็มีราคาสูง ก็เลยรู้สึกเสียดาย รู้สึกว่าแบบฉันอยากจะเก็บน้ำน้องเขาไว้แบบจับมาแล้วซับๆบนไม้มาก แต่มันเป็นขวดแก้ว มันมีการแบบเออแตก เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ละ เราเราเราจะทำแบบนั้นไม่ได้ ก็เลยเป็นความเสียดายนิดนึงนะคะ กับความที่เป็นขวดแก้วต้องใช้อย่างมีความระมัดระวังมากขึ้นค่ะ ทีนี้นะคะมาพูดถึงตัวเนื้อกันบ้างดีกว่าค่ะ เดี๋ยวโบจะลองเปิดให้ดูแล้วก็ลองหยดนะคะ บนหลังมือนะคะ มาดูซิว่าน้องเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในส่วนของ texture ตัวนี้เนี่ยนะคะ อันนี้คือหลังมือของโบนะคะ แบบนี้อ่ะลองหยดดู เวลาโบใช้นะคะ ก็จะหยดลงบนฝ่ามือนะคะ แต่วันนี้หยดลงบนหลังมือให้ดูนะคะ ให้อยากให้ดูแบบเอฟเฟกต์ของเขา ก็จะหยดประมาณนี้ สองหยดนะคะ นี่ดู texture เขานะคะ มีความแบบ เป็นน้ำใช่ไหมคะ เป็น essence เนอะแต่ว่าน้องเขาไม่ได้ไหลแบบ ไม่ได้ไหลจ๊อกเหมือนเหมือนกับน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าเนี่ยมันจะไหลเร็วกว่านี้ อันนี้มันมีความแบบ เออค่อยๆไหลแล้วก็เวลาเราเกลี่ยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ นี่มันจะได้ให้ความชุ่มชื้นหนึ่งแหละสองนะคะเอฟเฟกต์ของเขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะให้ความ สะท้อนแสง ความ เรืองรองนะคะ ลองดูใกล้ๆนี่ ความเรืองรองของผิวนะคะ แบบนี้เลย เกลี่ยง่ายค่ะ เพราะว่าน้องเขาเป็น essence นะคะ แต่เป็น essence ที่แบบไม่ใช่แบบ essence น้ำแบบไม่ใช่น้ำที่แบบพอทาลงไปแล้วแบบ แห้งเหือดหายเห็นไหมคะ นี่ค่ะ มันจะเป็นแบบนี้เลย มีความแบบ illuminating นะคะ แบบนี้เลย อ่ะเทียบกับข้างที่ไม่ได้ทา ก็จะประมาณนี้ กลิ่นนะคะก็จะเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆอ่อนๆมากๆเลยนะคะ ซึ่งโบชอบมากนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้อยากได้สกินแคร์ที่มีกลิ่นหอมหรือกลิ่นน้ำหอมที่มันแบบชัดเจนมากนักเนาะ เพราะว่าหนึ่งเราใช้ค่อนข้างที่จะหลายตัว เพราะฉะนั้นนะไม่อยากให้กลิ่นมันตีกัน แล้วสองก็คือไม่อยากให้แบบมีความรู้สึกว่าเฮ้ยกลิ่นมันฉุนเกินไป มันมีน้ำหอมมากเกินไป ฉันจะเป็นอะไรไหม โบจะต้องดมใกล้ๆถึงจะแบบอ่ะพอได้กลิ่น เพราะฉะนั้นอ่ะกลิ่นมันไม่ได้แบบชัดเจนมาก ไม่ได้พุ่งแบบความเป็นน้ำหอมขนาดนั้น ซึ่งดีค่ะ โบชอบนะคะ นี่นะคะ อย่างที่โบบอกเนาะ น้องเขามีความเป็นแบบ แล้วเขาจะไหลค่อยๆไหล อันเนี้ยมันทำให้โบรู้สึกว่าน้องเขาไม่ใช่น้ำเซนที่แบบโหว่งๆ โดยที่ไม่มีสารอาหารใดๆนะคะ น้องเขาค่อยๆไหลเนาะ มันไม่ใช่น้ำแบบไหลลื่นปื๊ดนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเออ มันมีน้ำหนัก คุณค่าสารอาหารอะไรอยู่ในนั้นนะคะ เหล่านั้นเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยน้องเขาจะเข้าไปบำรุงในผิวเราได้ดีนะคะ เขาซึม แต่ว่าเขาก็ยังแบบทิ้งเอฟเฟกต์ความความอยู่บนผิว ความชุ่มชื้นบนผิวชั้นนอกของเราให้ได้ ตัว essence นะคะ บทบาทของเขาก็คือมันเหมือนตัวนำร่องอะพูดง่ายๆนะคะ เตรียมผิวนำร่องก่อนเพื่อที่จะโอเค ขั้นตอนต่อไปนะคะ เซรั่มที่มีความเข้มข้นมีสารอาหารเยอะๆเนี่ยมันเข้าไปบำรุงผิวได้อย่างล้ำลึกมากขึ้นนะคะ อันนี้คือเป็นบทบาทของตัว essence เขานะคะ
โบมีเก็บภาพบรรยากาศในการใช้มาให้ด้วยนะคะ หลังจากที่ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ โบก็จะใช้น้องเขานะคะ วิธีการก็คือหยดลงบนฝ่ามือนะคะ สอง หยดนะคะ หรือ สาม หยดก็แล้วแต่นะคะ ว่าวันไหนอยากจะบำรุงมากบำรุงน้อยนะคะ วันนี้นะคะ สาม หยดไปเลยค่ะ เทลงแบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะทำการตบๆนะคะ กับฝ่ามือนะคะ แล้วก็เอาไปลงไปตบบนใบหน้าของเราแบบนี้นะคะ ให้ทั่วเลยนะคะ เน้นในการตบตบตบเอานะคะ ไม่ ไม่ลากนะคะเนาะ เดี๋ยว เอ่อ ผิวหน้ามันจะมีความหย่อนคล้อยนะคะ เราจะใช้วิธีการตบนะคะ แล้วก็ที่เหลือนะคะ เราก็จะมาลงบริเวณคอด้วยค่ะ ตบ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 ไปค่ะ ให้แน่ใจว่าตัวผลิตภัณฑ์นะคะ มันซึมเข้าผิวเราค่ะ
นี่ค่ะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ก็ลงเซรั่มต่อได้เลยค่ะ
ค่ะ หลังจากที่โบใช้มาแล้วนะคะ ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะ สิ่งที่โบเห็นชัดเจนในช่วง สองถึงสาม เดือนนะคะ ก็คือรู้สึกว่าผิวเรานะคะ ดูละเอียดขึ้นนะคะ แล้วก็มีความแบบเปล่งประกาย มีความอ่อนโยน มีความละเอียดมากขึ้นนะคะ ถ้าคะแนนเต็ม สิบ นะคะ โบให้ เก้า คะแนนนะคะ แต่ส่วน หนึ่ง คะแนนนะคะ ที่โบหักเขานะคะ ก็ในเรื่องของ แพคเกจจิ้งเนาะ ก็คือ หนึ่ง เขาหรูหราและยอมรับเลยนะคะ แล้วก็เป็น first impression นะคะของโบเลย แต่ว่าเวลาเราใช้งานนิดนึงนะคะ เราก็จะมีความต้องระมัดระวัง ต้องจับน้องเขาแม่นๆนิดนึง อย่าเอามือแบบไปปัดพลาดนะคะ เพราะเขาจะหล่นได้นะคะ แต่ว่านอกนั้นนะคะ ไม่มีอะไรที่โบไม่ประทับใจเลยนะคะ ในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาก็ ตัวนี้เลยค่ะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวนะคะ น้อง History of Whoo นะคะ Chongidan illuminating refining essence ตัวนี้นะคะ เพราะว่าส่วนตัวนะคะ โบซื้อน้องเขาซ้ำแน่นอนนะคะ เพราะว่าชอบในความที่น้องเขาช่วยเตรียมผิวนะคะ แล้วก็ให้ประโยชน์ในเรื่องของมีออร่าจากภายในด้วยค่ะนะคะ โบหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ คนไหนที่กำลังจะมองหาผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ก็เข้ามาดูคลิปโบก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยตัดสินใจนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ดูคลิปแล้วก็ยังไงก็ช่วยกดไลค์ให้โบด้วยนะคะ กดติดตามนะคะ แล้วก็ลองดูนะคะว่าคลิปต่อไปโบจะเอาผลิตภัณฑ์อะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ วันนี้ต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ